ง่าย เขาเจ้าหาปลาเมื่อกี้ กายมาแล้ว ฝั่งนี้จะเป็นหาดทรายเนาะ อะไรลูก อะไรล่ะคำแพง นั่งดีๆนะตกน้ำนะ ตกน้ำป๋อมแปมนะ ตกน้ำป๋อมแปมนะลูก แตงส้ม ใกล้จะถึงแล้ว เอาภาพบรรยากาศงามๆมาฝากมาต้อนเนาะ ฮะ ฮะ ริมตะฝั่งริมตะลิ่งเขาเจ้าก็จะปลูกผักเนาะชาวบ้านเขาเจ้าก็จะปลูกเฮ็ดสวนผักปลูกทั่วดินปลูกข้าวโพดเนาะปลูกมันเผาค่ะ ตามริมตลิ่ง ปลูกผักกาดปลูกอีหยังก็แล้วแต่ผู้ใดมีเขาเจ้าก็มาเฮ็ดเนาะ เออแดดร่มแล้วยังไคแน่ มีแดดต้องตา แล้ว แต่ฟังจะเป็นสวนผักเขาเจ้า ปลูกข้าวโพดปลูก เป็นอย่างหลายๆอย่างเนาะ ผักปลอดสารพิษ มาถึงแล้ว ถึงแล้ว ท่าเรือที่ลงไปเมื่อกี้ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วเว้ยคำแพง กินอะไร กินไอติมหมดแล้วบ่ ตก นกเก็บทิ้งให้หน่อย คำแพงทำตก ถึงแล้วค่ะคำแพง ถึงแล้วถึงแล้วพูนธรรมศาสตร์ไปข้างไหนให้งามเนาะ งามค่ะ เอาตามนี่ค่ะ ถึงแล้วค่ะ ถึงฝั่งโดยปลอดภัยจ้า โอเค ยาวขึ้นเหือนเด้อ
มาพ่อมาแท่นเด้มาเด้มา
ไปเรื่องขนาด
ไปมาแล้วจะลากจะจือได้มาแล้วมาอีกได้
เต้
อันนี้แม่เต๊กมีได้ไปหนักมามีโซ่มีลาบแล้วอย่าลืมปีหน้ามาแล้วเขาก็กินเหล้าได้เลยกินเหล้าหลังนี้กินได้กินได้กินนะจ๊ะ
พ่อคำแพง
กันผู้น้อยๆ เปิดจะหรอ ตาย อันนี้ก็ได้ แนวนี้ก็แนวนี้
โอ้ย นี่เนาะค่ะ มาเบิ่งแนวทางของสามเซียนกันค่ะ ของพี่พหัสเซียนเชียงใหม่เซียนโคราชเนาะนี่ค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะฮานอยของเซียนเชียงใหม่ค่ะ วันที่3เนาะเมื่อวานนี้วิ่งรูด8กับ6ก็มาที่8จับคู่เข้าที่83น้อยปกติเนาะเข้าที่83น้อยปกติค่ะ1น้อยเนาะ ส่วนของเซียนโคราช ให้มา1กับ2ก็เข้าที่2จับคู่เข้าที่22เนาะ22น้อยพิเศษค่ะเนาะเซียนโคราชเข้า1น้อย ของพี่พหัสให้มา3กับ4วิ่งลูดเข้าที่3จับคู่เข้าที่38น้อยปกติเนาะค่ะนี่ค่ะ38น้อยปกติค่ะ ส่วนลาวพัฒนาค่ะลาวพัฒนาของพี่พหัสให้มา2กับ4ตัววิ่งตัวลูดบอเข่าเนาะค่ะจับคู่กับบอเข่าค่ะเนาะ ส่วนลาวพัฒนาเซียนโคราช 4 กับ 1 บ่เข้าเนาะ ของเซียนโคราช 4 กับ 1 บ่เข้าค่ะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่ค่ะ 3 กับ 1 ตัววิ่งตัวรูดเข้าที่ 3 จับคู่ที่เข้าที่ 38 เนาะ 38 ล่างและ 37 73 บนเนาะค่ะ เข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะ ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ลาวพัฒนาของเซียนเชียงใหม่เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวตามต่อกันเนาะ วันศุกร์ค่ะเนาะ เอา ได้ทวนคืนแล้ว มาเบิ่งตัวเลขของวันที่ 4 กันเลยเนาะ แนวทางฮานอย คำแพงทำอะไร โอ้ ตำหมากยายบ่ ปอกปอกปอกบ่ คำแพงแกงส้ม วันนี้จะเดินทางไปหาย่าแล้ว ใช่ไหม คำแพงจะไปหาย่าใช่ไหมวันนี้ ไปตำหมากกับยายไป ตำหมากให้ยายเด้อ เอาไปให้ยายไป ไปนะ ไปหายายไป ไป ให้ยายตำให้ เอาไปให้ยายลูก เอาไป อ่ะ อันนี้ด้วย เอาไปหมดนั่นแหละ อันนี้ด้วย ใส่ในนี้ เออ เอาไป ให้ยายด้วยไป คำแพงแกงส้ม ถ่ารถมารับอยู่เนาะ นี่ค่ะ ส่วนของเซียนโคราชค่ะ ฮานอย วิ่งรูด 8 กับ 7 ค่ะ วันที่ 4 มกราคม 2567 เนาะ ฮานอยวันที่ 4 ค่ะ ของเซียนโคราชให้มาวิ่งรูด 8 กับ 7 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 8 รอง 7 ค่ะ จับคู่เข้าที่ 81 82 83 84 ค่ะ 71 72 73 74 เน้นที่ 81 แล้วก็ 84 71 แล้วก็ 74 เนาะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนโคราชวันนี้วิ่งรูด 8 กับ 7 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 8 รอง 7 จับคู่ 81 82 83 84 71 72 73 74 เน้นที่ 81 แล้วก็ 84 71 แล้วก็ 74 เด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ ได้แล้วของเซียนโคราชเนาะ มาต่อของพี่พหัสค่ะ ฮานอยวันที่ 4 ของพี่พหัสให้มาวิ่งรูด 1 กับ 4 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดก็เน้นให้ที่ 1 รอง 4 จับคู่ให้ 14 15 16 17 แล้วก็ 44 45 46 47 เน้นที่ 14 15 16 แล้วก็ 17 ค่ะเนาะ แนวทางฮานอยของพี่พหัสวันนี้วิ่งรูด 1 กับ 4 เน้นที่ 1 รอง 4 เนาะค่ะ ตัววิ่งตัวรูดจับคู่ให้ 14 15 16 17 44 45 46 47 เน้นที่ 14 15 แล้วก็ 16 17 นะคะ FC เอาได้ของเซียนเชียงใหม่และเซียนโคราชและเซียนของพี่พหัสแล้วเนาะ มาต่อของเซียนเชียงใหม่ค่ะ เซียนเชียงใหม่ให้มาค่ะ วิ่งรูดฮานอยวันนี้ให้มา 4 กับ 8 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 4 รอง 8 เนาะ จับคู่ให้ 41 43 48 49 81 83 87 แล้วก็ 89 เนาะ เน้นที่ 41 43 แล้วก็ 81 87 เด้อค่ะ FC นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่วันนี้ วิ่งรูด 4 กับ 8 เนาะ จับคู่ให้ 41 43 48 49 81 83 87 89 เน้นที่ 41 แล้วก็ 43 81 แล้วก็ 87 เนาะ เน้นให้สี่คู่คือเก่า อะไรล่ะคำแพง ขี้มูกย้อยแล้ว เย็นหลาย เอา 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 เอะ ไปให้ป้านกเช็ดมูกให้ไป เอา แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยของสามเซียนกันเด้อค่ะ ของเซียนโคราช พี่พหัส แล้วก็เซียนเชียงใหม่กันเนาะ แนวทางฮานอยวันนี้ เหลือแค่ของปู่ 40 แล้วก็เซียนศรีสะเกษเนาะ ว่าวันนี้จะได้ตอนไหนเนาะ แม่เพ็ญก็ฟ้าวลงให้ค่ะ
แคปหน้าจอแล้วแม่เพ็ญก็ขอให้ FC ทางช่องค่ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะคะ กับแนวทางของสามเซียนวันนี้เนาะ แม่เพ็ญก็ฝากคือเก่าค่ะ ร้านตำไทยตำลาว ร้านเก่าเจ้าเดิมของเฮาเนาะค่ะ ฝากด้วยค่ะ ไว้ใจได้เชื่อใจได้ อะหยังคะแพง อะไรลูก โก้ จะโก้ที่ไหน โก้ โก้หยัง โก้ว่าซั่น โก้ไปไส หืม โก้แล้วบ่ จะโก้ go to Thailand บ่ go to Thailand บ่ คำแพง ลูลูลู โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ